ดีพ่อแม่พี่น้องมูเพื่อกิลทุกคนเนาะยินดีตอนทักทุกทานเข่าสู่ซองนะนะแฟมิลี่เดอมือนีกะมาได้หลายบอนะ่อเนานะมาบ้านน้องโอแล้วก่ายไปวัดป่ามาหาสุขเนาะแต่มาตอนนี้เห็นสีเขา้มามหาน้นงโมเนาะอันนี้คือทางเข่าบ้านเพิ่นเนาะขี่เข้ามานี่เลือกเติบแต่ามายังม่หอดบ้านเพื่นอนเถอเนาะมาพัดอ่าเทาไส้รถต่ำเนะาะเข่ามาในนีนะ้มันก็จะขี่ยากหน่อยหนึ่งเนาะ รักเขายนักเยนะไมรักเอข่ายนรเด็้นเหล้วกูมรักอข่ายเป็นจุดจุดรักเนาะเบิ่งขี่เข้ามาในยากเยู่ยนะทุกคนเนาะเจอทนี่แล้ขี่ระไยไปปัญญาอยางลก้อย่างเนีเข้ำไปเลย อันนี้ฮันเทคอนกรีตเนาะคือซีเมนต์มันอนซ่วงนั้นแหละมันไหลเนาะทะไหลลงช่วงหน้าฝนเนาะมันเป็นทางเดลยเป็นจังไงซุ้มเจ้าหลอดอยู่บซุ้มเจ้าหลอดยู่มาหอดแล้วขามูขับรถและหลอดอยู่บอันนี้ไหนเราเจอสายแล้วหนาเนาะเข้ามานี่ย กายที่สองรักปลายห้ารักคนที่บะกายเข้ามาแต่ทางอันบนสามแยกอันทางเข้าเมืองอันสกรเนาะขี่ขีอ่าเทิงทางย่างมากันเลิกเติมเราสิบปลายเข้ามาในนี้อีกเนาะงูใสงูครัวอะไรบานนี้คุณแล้ววะแล้วถ้าอยู่เข็มทางละว่ะไปซื้อเลือดมาสักโมู้ไปเรื่อยๆไปติ๊กๆแล้ววารักคือขายรักคือใคร จะลุบ่าไปซ้ายหรือไปขวาไปทังน้าเราเคลยทังหน้าคันได้ดหาออกมาอยู่เป็นว่านี่ด้นี่นเลนี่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 เนี่มีนนี่นเนะนี่เทางนาะตอนนี้ก็หอดแล้วเนาะหอดบ้านน้องโมเนาะเราเนาะเดินมายืนถ่าอยู่ทั้งหน้านี่ีลเนะ ฮะบได้ล็อกสะดวกยังไงฮะเบอะขอบบได้ล็อกบุกนี่ออกับกระิาอมยูติดปากส่งไอ้น้องนี่เป็นไง เขาเปิดในรถเลยโดยสบายดีน้องโมโดยไอ้ลมโทรศัพท์กันเนาะมาห่อเลยโทรหาโดยโทรมาอันนี้เป็นไรเนาะได้ถือมาเยี่ยมเด้อเป็นังไดดีขึ้นแล้วบอสไทยขึ้นหลายแล้วไทยขึ้นหลายแล้วเนาะต่อหน้าเราก็เป็นใหญ่เติบเนาะในนี้เนาะอันโมให้นัดกลับไปกวดคืนอยู่วะ ประมาณวันที่เท่าไหร่น้องโมกลับไปสามเดือนปัานนี้นะสามเดือนเนาะโอ้ยเลยอันนั้นช่วงนี้พันยังกลิ่นยาอยู่บอกเลยว่าบริกละบริกละโอ้ใส่เงินน้องโมหลังไหนก็เคยมาจะคือโอ้นี่เนาะอันนี้เนาะบ้านของน้องโมอยู่เมืองอาดสะพังทองนะทุกคนเนาะบ้านนาแพกใหญ่ ใต้สินเกาะสินเกาะโดยอันนี้เป็นแม่น,มนม้องโมบออ่บอโดยสบายดีแม่โดยจามีน่สิค่ะหมบะน้องโมตัวนี้เอามาหายยทจะไมดีแห่ อยู่สองคนนี่บอแม่มีแต่สองไม่ลูกบ่อยู่นี่พอเพิ่นเสียแล้วว่ะดยสบายดีเ้ยมีแต่ป่องป่าเนาะมาฝากเพิ่นและกัทางครูมีนากับนมเนาะเอาแต่หัวใจมาฝากเนาะหัวใจล้วน ดีแล้วไปผ่าตัดี่เดาอันยงเศรปีก็ซ้ำกันาอกบน้องโงเสี่ยวกันเนาะมาเป็นหมูกันหาหมูไมหายหนอยอาไพ่น่อสะดวงเพิ่บอบไดื่อมีนาโดยโหอะงน้เพราะว่าส่วนเอื้อนซื้อแสงเนอโดยแสงหาได้ ก็มีหนาโทรหาเห็นปะขโทดเด้อแต่ละคนมันหาผลต่างต้อสีต่างของไรถือว่าได้ขึ้นนี่แหละแม่เด้ขึเพาขึ้นกันคือว่าเนาะคือว่ามามามืลอนี้กะอยากมาเยี่ยมน้องโมเลยเห็นน้องโมเผนไปปิ่นปัวอยู่เมืองไทยเนาะถือว่าออกบ่นละเนาะโตที่ว่าเป็นนั้นเพราะว่าช่วงนั้นเห็นมักใหญ่เลยนะ ดำรงสีปกติแล้วหนูแล้งปกติอะไรนี่ยังมันมีแคลแต่อันช่วงช่วงก่อนหน้าน้องโมสิไปพามันมีแคลอยู่บ่แต่ว่าอันพาละโมเอาออกเหมืนบ่แล้วต้องได้ไปใส่ใหม่เนาะหลังจากมันดีแล้วโดยแล้วงหนก็ไปใส่ดูล้วมยังนัดกวดคืนอีกสามเดือนเพิ่นวะเสียงไปจากบ้เอามันมันแบบปากเราเด้ ปากนี่ถึงหยิบเด้มันก็จะบโบวติดปันไดนะวัาเสียงกับฟังบรสัตว์นะคะเป็นวัดยูค่ะเสาตู้ไฟเขาทำเอ้โดยแต่ว่ากะเกือบปกติแล้วเนาะใช้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นเนาะมาดิมาิเผื่เราทมาเยี่ยมเพิ่นโดยมาเยี่ยมเพิ่นอัน ถ้า<อ>มีถ่านมาหาน้องอ้อเนาะมาหาน้องอ้อแล้วก็เลยมาเลยไปวัดอันนั้นแล้วก็มาเวมาเวหน้องโอมโดยพ<ด>ออยู่ทางเดียวกันเดียวไอ้มาหามา่องน้อทราบป่ะทางเข่ากันอันนั้นเดี๋ยวเราตัวดีถ้ากันขี่รถหน่อยเราแสงมาแม่นขี่พะกี้รถเก่งแบบน,นี้เข้าเล้าเค้าข้างเข้าข้างอันนี่สิคือสี่ปัญญาคนได้หน่อยตอนข้าวเขาตอนขาวเขาคองเดชเขเคยมาเลยเขาคลอง อยู่นี่ mm. <t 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 t ันอยู่แต่สองไม่ลูกเนาะมีแอ้น้องจากคนหันแม่อมีไอ้สองคนมาไอ้สองคนยู่น้ำกันในเบาะหรือว่าแต่ทำงานอยู่ไทยเบาะมาเมียเราไปอยู่น้ำเมียโอ้มีแต่อยูสองไม่ลูกเนาะอยู่ในเฮือนหลังนี้แม่น้องโมนี่ตัวนี้นะแม่ มีบ้านนาเภอเบิ้นานนาเภอนีองทองน้องเ่งเคยมาไหนหนูค่อยหันเคยอาสชพองเนาะนาเภอบ่ออาะพังทองอ๋องเมืองอาชพองทันขี่กายเข้าไปในพุ่นอีกค่อยเคยไปหลายเทืออายุแต่ว่าค่อยก็บ่เคยมานี่จะคือเพราะเห็นหอมเห็นป้ายแบบเมืองอาสพรงหายังบ่ฮอดเนาะอาสพรเป็นทางเข้าเมืองจะเลยเข้าไปไหนพ่นเลิกเด้อ มาบ้านยาเดิบ้านยาบ้านหนองเดินขายเมืองเข้าไปน้อยหนึ่งน้องโมยังไ่สิบห้าหมื่นสาเดือนหมอ่แต่น้องโมพาตัดมานี่ได้จ็กเดือนละได้ส่งเดือนได้ส่งเดือนส่งน้องชายเนี่ย ชองเดือนก็ถือว่านั่นแล้วเนาะแบบยังเครื่องอยู่บ่ในบาทในอย่างหรือว่าปกติแล้วโผล่เครื่องโผล่เวลาเขาวางเนาะใส่ซ่านโผล่โบวีเขานะมันก็ว่างโบซ่านตลอดก็ค่อยดีขึ้นเนาะอ่าเทียบสตอนที่ว่ายังไม่ออกตอนนี้ก็สบายขึ้นหลายแม่บอกใช้ชีวิตง่ายขึ้นเนาะโดยเบื้องอา ใน,น่ันหมู่บ้านนี่อันติดติดกันนี่เป็นพี่น้องเบาตัวนี้เป็นพี่น้องกันเหมือเบาโดยเงินติดกันเลยเนาะใส่หน้าบ้านห่วมกันตัวนี้พพพเพราะเพื่อนเพิ่นต้องไปออกหว่วมาทางเพื่อนนะ้องโน้นเนาะออกมาทาั้งสามใหญ่แฮนมากกวอนี้เนาะอันกามนน มีเอฟซีผู้หนึ่งอยู่ทางฝั่งไทยอะไรใช่เพื่อนเพื่อน่าไปหาน้องโม้เน่ไปดิดน้ำน้องโม้เน่บบดน้องโม่ห่าเพิ่อนกาเป็นเป็นเด็กหู้นะเด็กนี่ผู้หนึ่งเด้บบดแม่ยเป็นคนเป็นคนคำหู้เพิ่อนว่าเป็นคนคำหู้อ่นน้องชมพียนังซื้อห่าอ่านได้หรอบอกระว่าอ่านได้ตัวไหนได้น้องชงพี่าไปเบิ่งน้องโม้เน่น้องโมกับเพิ่อนบริพิตรนังซื้อไปหาเพิ่อนเน้เป็นอยน้องโมกับบริเิตรนังซื้อบรรลูกเออเพิ่อนเพิ่อนหายหน้าก็เลยแบบ พอดีวามาหาน้องอ่อมาทางนี้ก็เลยมาเม,นม,เามนน็น้องโมเลยซ้ำอ่ะก็ซ้ำกันเนาะน้องโมกับน้องธงนี่อายุซ้ำกันสาเอ็ดปีสาเอ็ดปีถือกันเลย้องกงก็ซ้ำก,กันกับลูกค่อยเนาะ <laughs> สองคนที่สามารถเป็นลูกค่อยได้อันน <laughs> ้องโมไม่ได้เข้าเมียนเลยบ้านเราแบบไม่ได้เข้าแบปอนึงนี่อย่างกับเเคยเข้าเลยว่ะ น้องธงยังเคยได้เฮียนเนาะแบบว่าก็ยังจืดนะจือเลยหน่อยเนาะตุกรตุขคือน้องโมเมนบริเคยเข่าเหียนเลยเนาะาอเ่เหียนเขาอยเฮียนังซอเาเพราะ่อ่ด้เนาะเว่าเห็นป้าเ็นว่าดเออมันป้ายอันนี้อ่านมาแล้วนี่แมนเนาะหาันออ่ แม่นคอยเห็นซ่องกันซ่องเบาเตียงเนาะที่วาพาเพื่อนไผ่นะเตียงเบาลี่บางบางล่างซื่อเราเห็นีซ่องซ่องเบาเสียงเคเห็นตอนนี้เห็นยังแม่นเพราะว่าอันคลิปอันนั้นเห็นเบาเตียงอันพาเพื่อนไผ่น่ะยังอันนั้นอยู่เด็ก็เห็นแต่ว่าตอนนี้อันปกติแล้วเอาออกลไรงามเนาะงามแน่ฮะเราหน้าตาเราได้เรเป็นคนงาม ะเขากับปัวไปเนาะตามทางก็เพื่อนของหมอเพื่นเพื่นเห็ดอันสีแดงจนสุดแล้วหมอสัญญากำแล้วเนาะวันนี้เนาะล่ะหมอสัญญากำกับอันเพิ่นกระเก่งอยู่ได้อันนี้ค่ายคายคือแบบเป็นคางแบบคือต้องทงเห็นว่าเป็นเป็นอย่างคางหัวใจฮะนะเพิ่นกระเก่งอยู่ได้หมอกระถือว่าบาดน้องงามอยู่เนาะบม่ได้เป็นตูดบม่ได้เป็นอย่างมัหายม ใช่ก็บอเห็นแล้วตอนนี้ยังอันนั้นดิเผื่อยังสียังฉีจัดอีกแมนยังฉีแป้งแล้วยังใส่แคลให้เรายังบ่แล้วเนาะยังบ่ทันไปอันนั้นเถอะพอยแป้งไปแผลเก่าดีก่อนแมนเขาก็เห็นคลิปเพิ่อเผื่อเมย์กับมาหนังถ่าเขาก็เขาก็ได้เบิ่งคลิปันนะอะไรอันอยู่กับติดตามน้องอยู่เพราะว่ามือไปแม่ไม่ได้ไปน้ำแม่นบ่มีแต่อันหมวดอันเบาเตียงพาไป แม่เนาะสุดอีตนแบบเห็นแล้วกันเนาะีแม่จักสีอะไหกสิบปลาย60ปโดยหกสิบเจ็ง่แล้วคอยลูกใช้ปากกันมันจะเวก้นวอาของยูน้อกันส่องไปลูกเนาะอันพาลูกไปกัอัน คือข้อยน้ำเลยเนาะโดยน้งโมน้องโมเป็นเป็นโดนในบะสี่ปีปลายแนละ้วหมอหมอว่ามาเป็นอย่างน้องโมอยู่ร้านขนาดพี่แรงน,นะคนไปลว่าเพี่ยังเข้หมอทาหารอยู่เซโนนะโดยมึงจะเที่ยวจะกินยาแล้วก็คนพับตันทำบ่ได้ค เพื่อนพาตัดบ่อได้บ่อแล้วแล้วไปห้องหมอสีนักคารินหมอบ้าน้องโมเป็นอยังเนื้องอกเป็นเนื้องอกบ่อบ่อได้เป็นอันเนื้อหายที่มีแต่เป็นเนื้องอกซื้อโชคดีอยู่เนาะเอาออกแล้วก็แล้วไปนะอ๋อสมนั่งเหลืองหมดอย่างนี้อ๋ออ๋อพอส้วนนะมันมีอาการเจ็บแล้วมันมีอาการเลือดออกเออมันเป็นเป็นแบบมันไข่แหละเลือดออกล่ะ มีมีเป็นหูแล้วเลือดออกมาลูกมันออกในแค่ออกในแคพี่วะมันมันเป็นพวงกันขึ้นเราเรงพี่เนาะเลือดออกวแเลือดาเดเลดำดำเลือดดํเลือดปาอดำเนาะมเป็นก้อนเลือดหรือก้อนนื บอนลโชคโชคดีอยู่ที่ว่าไปกวดแล้วเราเราบ่เป็นนั้นเราเป็นแต่เนื้องอกนะเราบ่ได้เป็นมะเร็งบ่ได้เป็ี่ยนอย่างนะแมนเพราะว่เพือนบางแบบตื่นเต้นผัดร้นทำโบได้แมนแมนเพราะว่ามีแอ้มีไอเปิลเด้แล้วก็เป็นเป็นก้อนอยู่นี่นะแบบซักยาตอนยังน้อยแหละเหตุให้มันเปลี่ยนะอ่ามันมีอันเส้นเลือดมี็อย่างมาก้อนอยู่ขาอะไรเนี่ยผ่าตัดก็บ่ได้เลยเด้อเขาจะว่าคันผ่าตัดทำยันยันเราเสียนะ แล้วก็ไปห้องหมอศีนคนะคารินก็จะไปสีดยาสีดใส่เส้นเลือดนะเพื่อทายเบิง้งวันเป็นแนว้ใดเส้นเลือดมันโค้งคนใส่นะหักหมอหมออยู่ห้องหมอศีนนะคารินเก่งผาตัดได้เพิ่นก็มาผาตัดได้เคลื่อนไอเปิ้ลนี่เพิ่นมาผาตัดบบได้แล้วก็ยู่ไปซะแหละแต่ว่าบ่ได้มีแต่ทอว่ามันอยู่ยากก็คือแต่ว่าบ่สรงบุกระทบอย่างกับเราเพราะว่ามันเป็นก้อนใหญ่เลยเวลาเราหนังนะมันจะนังยากซื่อๆแต่ว่าบบได้เจ็บบ่ได้ปวดเราว่านะ ยังสิได้ไปหาหมอจะหอมเนป่ารบไปแล้วคนบอกไปตามหมอนัดเรื่อยๆเนาะำไปรอบหนึ่งคนบกคำว่าแพ้มันหยุบลงนี้นะใส่แคลเ่ยคนกวแพ้่ยุบต้องได้ปานลองจนอคนบดพอคนได้เอาสีเอาเนื้อเขาไปใส่ทัางในเนี่ยยังเป็นคทันยุต่ก็ต้องในปานนองเขามันยกปกติแล้วก็ใส่มเมื้อนนเลยคนบะ เนาะอันนี้ก็คือว่าปกติแหละเนาะหน้าของน้องโมนี่มันปกติคือคนปกติทั่วไปบ่าโค้งหน้าน้องโมเราเป็นคนนน่คนงามเน๊ะหน้าหูไข่เนาะใบหน้าหูไข่โอจังหน่อยใส่แคลเซียังเข้าไปแล้วก็งามแล้วโดย ด,ด,ดีใจกับน้องโม,โม,โม,มนเนาะเว่ามียนน้ำตาบงงามู้วยในหนกะบอกเป็นอย่างพร้อมเพียงเะทำามีชีวิตอยู่รอดกับพรใจเราโบน้องโมงามเพราะว่าหูหน้าน้องโมเป็นหน้าหูไข่เนาะเป็นหน้าหูไข่แมนแต่ว่า,าใส่แคลใส่ยังเข้าไปแล้วมันก็งามขึ้นเนาะแล้วก็สีเบ้าแจ้งขึ้นกว่านี้ธนาทาว่าเราใส่แคลเพราะว่า ตอนนี้มันบ่มีแคลมันก็จะมีลมออกมานําแล้วมันคือว่างวาบ่แจ้งอย่างเง้ยน,นะยังรอถ่าการปิ่นปัวขันต่อไปเนาะกําลังกําลังอยู่ในระหว่างการปินป่นปัวเหนื่อยหมอคนเก่งเด้่อยู่เมืองไทนนยนะซูชิขขุ่นแหละแล้วก็ได้ยินมาว่าน้องโมนี่คนอดทอนนี่แม่นบ่อดทอนนี่เลยพีนอดกับเบาเมาเ <c oughs> อ้อยนี่เมาสด้ไปไกลกว่าได้เมาส์ได้โชคดีเนาะโชคดีหลายอย่างอยู่ บอมันก็ขึ้นขึ้นกับ่างกายแล้วเนี่ยนะขึ้นกับ่างกายแล้วคือผู้บางคนก็ไตนี่ขึ้นรดนี่กรุบเข่าวเราได้วินเราได้นามันจะมีกลิ่นขิวเดในลดใหม่มันยังมีกลิ่นขิวอยู่กับวิน กับเกาขึ้นรถเอื่ขี่ได้เนาะน้องเข้มาเมาเขาก็ต้องในมือเลยล้วเา้องาก็เต้องมืแลวาต้อสามคนเคนหนึ่งอยู่นี่นี่สามคนนึงอยู่นี่นี่เอามาถิ่มลมเดีนมาหาหมูไหเดมามาแหกเสี่ยวไหน้องอ้ยุง คือบ่เห็นฮูปแม่นบ่น้องโมคือบ่เห็นฮูป้กับน้องโมว่าน้องโมกน้องโมกฮู้น้องพงเนาะเออติดตามอยู่นติดตามน้องพงติดตามบ่เออเพิ่นก็องใหญ่เนาะนั่นก็ได้ซองก็บ่ได้ใหญ่ปานดดอกน้องพงนสซองเอื้อยแนวดซะ ติดตามอยู่แต้อ่านเป็นเออเด้อยีคอนนดนั่นเราอ่านบเป็นอย่างนี้มาทำแบบนี้อยู่างอนาชแนวยไบงคลิปบงยังอยู่บึงอยเนาะด้เ็กลงคลิปแหละกับีวิตประจําวันก็อยู่กับหนองทงแล้วก็สอนหนังสือน้องทงนีเอฟซีเพิ่นบอกว่าสามีแม่หาน้องโมเน่ว่ะน้องโมเราก็บโเป็นหนังสือคือนนองทงนี่ไปเบึงแล้วเนาไปหูจักกับเราไว้เด้อ ก็เลยว่าการจัดเวลาอยู่อยากมาเนาะอยากมาก็จะดุดเราแต่มันก็ยังนั่นยังนี่ก็เลยว่าโอ้ไม่นี่หาเวลาใช่ปะเลยถึงก็สะดวกหลายคนกระสือมาการยาดเวลามาไม่ได้เลยอันนี้ก็เข้ากระสืนเท่นใหม่ไงเนี่ยคือจังเงินยังบานยีเมียนเนาะกระสืนไปสามมือคือรู้คิดอยู่โดยเห็นอยู่เนาะโดยแต่ว่าติดตามกันอยู่น้องโม่แต่ว่าน้องโมเป็นอะไรเป็นอาเรังสีโปรตีนด้วยเป็นเปิลเนเปิลผู้ ทุไม่ประมาขาวกระดุกเก็ขาขาวขาวมังนกลังแจ้งงเห็นเสือเสือล่อนะเสือลอตอนกันหนุเสืออบรนคนอดดิเสืออมนังผูกรดองมนี่เสือละลอิซิตีบมนคนอนะคนหกันลอคนกันลอได้ยังไงวะคลอด้่งมาหลอมักย่องได้หนึ่งไเอ้าย่องเนาะพี่ชิบมากเนาะคนด่าพี่มากปะ นี่แหละมวนอยู <looked desserts> it, ่ําก <ss> ันไปต่ดไกาปบาดเลยค่ะไปบาดอันบัดมหาสมนโมไปแล้วบอกไปลวนเออไม่นี่มวลยู่หันนี่มวลผนมาเห็นผนเห็ดสวนเห็ดย่างคือสีคือสีเ่ได้เข่าอันนั้นบอกเด้เข่าคองเวข่าเบิ้งเวเดาเ่าเบิ้งัเนี่ยเะนเขาเป็นเี้เป็นเบิ้งแบบอัน เบิ่งแล้วช่วงเศ้าหรือช่วงแรงคนคนมาเบิ่งพ่อปลาดุไว้เยเฉลยเลยเลยเบิ่งเป็นอะไรเปศ้านี่เป็นอยู่เซียนเรียกจับแฮนด์แฮนด์ลงทงเขับมันดวงโอเคตอนนี้ก็น่งขบขบแล้วเนาะตอนนี้เนาะทะลวงกัจับกล้องแฮนด์เซียนกันเนาะสบายดีเนาะสบายดีเด้อจับกล้องเนาะ ทา<ร>งคงนาวเลยเนาะพากันมาเยี่ยมน้องโมเพิ่นเนาะอาการเพิ่นกระดีขึ้นหลายแล้วคือว่าเกือบได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะยังเหลือไปใส่แสก้วใส <c oughs> น่น้ำไปได้แม่ใส่กข้องก่อนต้องเอาแม่น้ำน้ำก็ได้แต่โดนอะไรแม่ก็ <c oughs> มีขึ้น่าได้อยู่ได้ตอนที่เราจะปินกล้องนะเนปินเลยนะกล้งอง อ้าวหม่อนกระจมีหมอนั่นอยไปเลยลเสิโตกะเตียงเลยโอเคมามาเยี่ยมน้องโูกับมาหอดเนาะขี่ขมาขี่ข้าม้าน้องเอายังงอผ่านไหมนี่นมอันในฟองปลาแม่นปลากระป๋องบะแม่นปลาเปียงทองันนี้ชั้หนืครัวสันมาครัวสามหกครัวสามหกครัว ตอนมีสื่อของโมเตียงมากแล้วแต่นี้นะไน่าก็แชร์ไปบ่เตียงจังมานำแบบแน่โดนเลยได้บมเห็นน้องทงใส่เสื้อตอนนี้เขาก็สิได้กลับแล้วเนาะมาเยี่ยมน้องงูกับตอนนี้คำแล้วเนาะอันนั้นฝากมูเพื่อนเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนานาแฟมิลี่ในเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วให้คลิปต่อๆไปเนาะขอขอบใจทุกคนหลายๆเนาะที่เข้ามาเบิ่งคลิปมาเบิ่งมาคอมเมนต์เนาะตอนนี้พี่สมเข้ามาได้เด้อเนาะขอกล่าวคขา่าสบายดี แล้วเจะทำไมานึงคิดหนาเด้อ